มีเซ็กกับผัวคุณไง คืนนี้เนี่ยนะ ฉันจะจัดให้หนักให้เขาเรียกชื่อพลอยพลอยพลอยจะลืมหน้าเมียแบบคุณไปเลย
แมนคะ เมื่อไหร่คุณจะกลับบ้านอ่ะ คืนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ
จะให้ฉันช่วยเรียกรถพยาบาลให้ไหมคะ พอดีว่าคืนนี้เขาคงอยู่กับฉันทั้งคืนคงกลับไปดูใจคุณไม่ทัน
จริงสินะ ฉันลืมไปอะ ว่ากลางคืนแบบนี้มันเป็นเวลาของพวกกะหรี่ที่คอยบำเรอความสุขให้กับผัวคนอื่นอยู่อะ
ถ้ารู้แล้วจะโทรมาทำไมล่ะ โถก็อยากให้ผัวตัวเองกลับไปบำเรอตัวเองเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ได้ข่าวว่าเซ็กเสื่อมนอนกับผัวตัวเองไม่ได้ โถ ให้เขากลับไปเนี่ยก็เสียของเปล่าๆ
มันจะมากไปแล้วนะอีพลอย แกมีสิทธิ์อะไรมาลามปามฉัน ที่ฉันให้แมนไปเอากับแก แกก็น่าจะเข้าใจได้แล้วนะ ว่าแกมันเป็นได้แค่อีตัว ที่ให้เขาระบายความใคร่เท่านั้นน่ะ
ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคุณถึงเรียกชื่อฉันได้เต็มปากทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอหน้ากัน คงส่งคนไปตามฉันตลอดเลยสินะ แล้วก็จ้างคนในบริษัทฉันให้โทรมารังควานฉันด้วยใช่ไหม
ฝากบอกคุณก้อยด้วยนะคะว่าสบายใจได้ หนูด่ามันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหสบายใจได้เลยค่ะ คนอย่างมันน่ะเหรอคะ จะจับได้ ว่าใครเป็นคนโทร มันไม่มีทางรู้หรอกค่ะ เชื่อได้สิคะ คนอย่างมันน่ะโง่จะตาย
เธอใช่ไหมที่เป็นคนโทรหาฉัน
เปล่านะคะ
ใครใช้ให้เธอโทรมา บอกมา ถ้าคิดว่าวิธีบ้านๆแบบนี้จะทำให้ฉันเลิกกับแมนแล้วก็ คุณคิดผิดแล้ว ทีแรกนี่นะฉันก็คิดว่าฉันจะอยู่เงียบๆในที่ของฉันเอง แต่ในเมื่อคุณเป็นคนเริ่มก่อน ฉันไม่จำเป็นต้องทน
ก็น่าสนใจดีนี่ แล้วแกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้
ก็ ทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ อย่างเช่น มีเซ็กกับผัวคุณไง คืนนี้เนี่ยนะ ฉันจะจัดให้หนักให้เขาเรียกชื่อพลอยพลอยพลอยจะลืมหน้าเมียแบบคุณไปเลย
แกคิดว่าแกจะเล่นกับฉันเหรอ แล้วแกจะได้รู้ว่านรกมันจะเป็นยังไง
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น